ตอนนี้ตาก็มันเนี้ยเลยเลยเข้าบ้านเลยล่ะ
ไม่ไปจริง งั้นไปเดิมไม่ติดเลย ไม่ไปจริง
เรียกว่าตัวมีเห็นจากการตอนตอนเห็น
แต่ตอนนี้ ได้ ได้ละ
วันนั้นคือ กลับจากสะเดานะคะกลับจากบ้านเพื่อนธุระด้วยแล้วทีนี้ก็ ก็มันก็เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆค่ะสี่ทุ่มครึ่งได้ประมาณนั้นถึงที่เกิดเหตุก็อยู่ประมาณสี่ทุ่มสี่สิบประมาณนั้นนะคะแต่เราก็หลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นเส้นทางนั้นไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องกลับทางนั้นอยู่ตลอดเอ่อพอไปถึงที่เกิดเหตุตรงนั้นมันก็เหมือนมีผู้ชายคนนึงอะค่ะมาจับท้ายรถเราแล้วเขย่ารถอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วทีนี้ก็ตกใจแล้วก็หันหันไปก็ไม่คิดว่าจะมีคนตามหลังมาไงคะแล้วหันไปแล้วทีนี้เขาก็เขย่าท้ายรถเขาก็บอกว่าให้จอดจอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็ไม่จอดเขาก็ถีบรถเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนจะล้มอะค่ะแต่ว่าไม่ได้ล้ม
ครับความรู้สึกตอนนั้นเรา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 รู้สึกยังไงฮะ
กลัวมากเลยค่ะสติไม่อยู่กับตัวเลยแต่ก็ยังยังดีที่ว่ารอดมาได้อยู่
ครับคิดว่าที่เขาทำแบบนั้นเขามีจุดประสงค์อย่างไรครับเบื้องต้นคิดว่ายังไง
ไม่แน่ใจเลยค่ะไม่รู้ว่าจะหวังอะไร
ครับเราเราผ่านเส้นทางนั้นบ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะเพราะว่าทำงานเป็นกะค่ะมันมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วตรงนั้นเพราะว่าบ้านเราก็อยู่ห้วยคูอยู่ในนี้อยู่ด้วย แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เราคนเดียวอะค่ะมันมันหลายคนแล้วก็น้องสาวตัวเองด้วยพี่สาวด้วยก็ทำงานเป็นกะหมดน้องสาวก็เลิกงานสี่ทุ่มกว่าแบบนี้ก็ทุกวันอยู่แล้ว ไม่ไม่พูดถึงเรานะคะคือพูดถึงโดยรวมคนอื่นมันก็ แบบนี้อยู่แล้วเพราะสาวโรงงานคนโรงงานข้างในนี้ก็เยอะอยู่แล้ว
ครับที่ผ่านมาเคย เคยเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้กับเราหรือกับคนในหมู่บ้านบ้างหรือไม่ครับเท่าที่ทราบ
เคยได้ยินเกี่ยวเอ่อกับคนในหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้ากับตัวเองยังยังไม่เคยเจอค่ะครั้งนี้ครั้งแรก
คือจริงๆแล้วเราเราเราคิดไหมว่าเขาจะประสงค์อะไรที่ว่าก่อเหตุอย่างเงี้ยลึกๆคิดว่าเป็นเรื่องอะไร
ลึกๆปล้นมั้งคะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ครับ แล้วที่นี้หลังจากเกิดเหตุเราได้มีการแจ้งความหรือว่าไปไปบันทึกประจำวันไว้ไหมฮะ
ได้ได้ไปแจ้งความค่ะเกิดเหตุตอนกลางคืนวันนั้นแล้วก็ไปแจ้งค่ะแจ้งความอีกวันหนึ่งใช่ค่ะลงบันทึกประจำวันไว้
เกิดเหตุมานานแล้วยังแล้วตอนนี้มีความคืบหน้าจากทางเจ้าหน้าที่บ้างไหมว่าเป็นยังไง
ก็มีเจ้าหน้าที่ส่งรูปให้มาดูบ้างว่าคนนี้พอจะใกล้เคียงไหมอะไรไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ไปดูกล้องวงจรปิดด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากให้เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาทำอะไรในในพื้นที่บ้างฮะเพื่อเพื่อความปลอดภัยของเรา
อย่างแรกอยากให้ติดไฟตรงนั้นก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเส้นทางกลับบ้านนี่คือจะเปลี่ยวเปลี่ยวมากอยู่แล้ว
อ๋อไม่มี
แล้วไม่มีไฟอีกอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็อันตรายอยู่แล้วอันนั้น แล้วก็ขอเป็น จะยังไงเดียขอเป็นแบบจุดตรวจสักหน่อยก็ได้ไม่ต้องทุกวันก็ได้ค่ะ คือสุ่มสุ่มว่างตรวจก็ได้ใช่ค่ะ
หมายถึงหมายถึงจุดตรวจบางจุด
ตอนกลางคืนเพราะว่ามันมันมีมันมีคนกลับบ้านเวลานั้นคือบ่อยอยู่แล้วทุกวันอยู่แล้วค่ะ เชื่อจะเชื่อว่าทุกวันอยู่แล้ว
ครับทีนี้ส่วนตัวของเราเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ เรามีความรู้สึกอย่างไร แล้วก็ถ้าหากว่าจะใช้เส้นทางนี้อีกเรามีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ก็มีพกอาวุธนิดหน่อยค่ะ คือแบบเอาให้เหมาะกับผู้หญิงนะคะ เอาแบบที่ว่ากระทัดรัดทันทันทันเวลาเขามาถึงตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือต้องมีการระมัดระวังตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะ เราต้องอยู่แบบระวังค่ะ ไม่ใช่ระแวง ถ้าระแวงเราเอาอะไรไม่ทันอยู่แล้ว สติก็ไม่มีอยู่แล้ว ถ้าระวังอย่างน้อยเราก็รู้ว่าถ้ามาถึงเราจะรับมือกับมันยังไง